ค่ะวันนี้เราจะทำ เป็นเมนูเทนจังกุกนะคะ เทนจังจีแก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบวบของเกาหลีนะคะ แบบนี้มีหลายแบบนะคะ ก่อนอื่นก็ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เอาเทนจังลงไปเลยค่ะ เทนจังเกาหลีก็เต้าเจี้ยวบ้านเราค่ะ อาจจะ แตกต่างกันนิดนึง เพราะว่าที่นี่ก็จะเป็น แบบมีแบบละเอียดกับไม่ละเอียดนะคะ แล้วก็ใส่ ผง นัวลงไปนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เติมในส่วนของ ผักค่ะ แล้วก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะ ใส่เห็ดลงไป เมนูนี้จะไม่มี เนื้อนะคะ จะมีเห็ด แล้วก็เป็นบวบพริกอะไรแบบนี้ ผักล้วนๆค่ะ แล้วก็มี เต้าหู้ลงไปนะคะ ขออนุญาตหั่น บวบก่อนนะคะ ก็จะ หั่นบวบลงไปค่ะ เมนูนี้ก็ ส่วนใหญ่ จะเป็นเมนูแบบมีรสชาติเผ็ดๆนิดนึงนะคะ บ้านเราก็คล้ายๆประมาณแกงอ่อมค่ะ เพราะว่าทำเป็น มีรสเผ็ดนิดนึง แต่เผอิญว่า คุณย่ากินเผ็ดไม่ค่อยได้ แล้วก็จะ ลดความเผ็ดลงค่ะ ก็ใส่แบบนี้ลงไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซี่ยวจอดนะคะ ก็ใส่ ลงไป นิดนึงค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ใส่ เทนจังลงไปแล้ว คือกลัวเผ็ดค่ะ นี่ก็จะเป็นพริกนะคะ พริกสดเกาหลีก็จะใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะ เพราะว่าคุณย่าทานเผ็ดไม่ค่อยได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น กระเทียมลงไปนิดนึงค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ โอเค เราก็จะใส่เป็น เต้าหู้ลงไปนะคะ เต้าหู้ที่เกาหลีก็มีหลายแบบค่ะ แล้วก็จะเติมน้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ เพิ่มให้เขามีความกลมกล่อม เต้าหู้ของเราใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ รอแค่ ผักสุกก็คือ เสิร์ฟได้ค่ะ เราตักแยกให้คุณย่าแล้วนะคะ เราก็จะเติมในส่วนของ พริกป่นลงไปนิดนึงนะคะ ให้มีรสชาติเผ็ดนิดนึง จะได้อร่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็